ในชุมชนที่ดูแสนปกติของอำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี มีบ้านหลังหนึ่ง ที่ถูกปกคลุมด้วยความเงียบและวัชพืช ความเงียบที่นำไปสู่โศกนาฏกรรม ที่ไม่มีใครคาดคิด นี่คือเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เจ้าหน้าที่กู้ภัยเดินทางถึงบ้านปูนหลังนี้ หลังได้รับแจ้งเหตุไม่ปกติ สิ่งที่พวกเขาเจอคือ ภาพที่ยากจะลืมเลือน ศพเด็กชายวัย สิบสี่ ปี ผอมแห้งเหลือแต่โครงกระดูก นอนสิ้นลมในห้องโถง พ่อแม่วัยกลางคนอยู่ในสภาพทรุดโทรม ไม่มีแรงแม้แต่พูดคุย พยานกู้ภัยกล่าวว่า มันสะเทือนใจมาก ทั้งบ้านดูเหมือนซอมบี้ ตัวเหลือง ผอมจนเห็นกระดูก ไม่นึกว่าในเมืองจะมีคนอดอาหารถึงขั้นนี้ พี่ชายของผู้เป็นพ่อเผยว่า ครอบครัวนี้ใช้ชีวิตแบบสันโดษมานานนับสิบปี หลังใช้เงินมรดกจนหมด ไม่มีงานทำ ไม่มีรายได้ ช่วงสุดท้ายของเงินจ่ายค่าไฟเท่านั้น ไม่มีเงินซื้ออาหาร ดื่มแต่น้ำประปามาเกือบเดือน เพื่อนบ้านเล่าว่าก่อนหน้านี้เคยเห็นไรเดอร์มาส่งอาหาร แต่เมื่อไรเดอร์หายไป ความตายก็ค่อยๆก้าวเข้ามา เด็กชายมักนั่งเงียบๆตามลำพัง บ้านปิดตาย ไม่มีปฏิสัมพันธ์กับใคร ทำไมพวกเขาไม่ขอความช่วยเหลือ ในเมื่อบ้านคนอื่นอยู่ห่างแค่ไม่กี่ก้าว อาจเพราะความภาคภูมิใจ หรืออาจเพราะคิดว่าไม่มีใครเข้าใจ นักจิตวิทยากล่าวว่า นี่คืออาการของ social isolation เมื่อคนตัดขาดจากสังคม จนไม่รู้ว่าจะขอความช่วยเหลืออย่างไร